6ครับ ทุกคนน่ารักมากของรางวัลไม่มีก็มาเล่นด้วยใจนะ หมายเลข 62และก็ตอบกันเลย งั้นเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งดูตุ๊กกี้ก่อน อ่ะต่อเลย หมายเลขต่อไปนะครับได้แก่หมายเลข2
ไม่ได้เลย
เขาบอกว่าอเล็กจับเขาไม่เคยได้เลย หมายเลข 45 ครับ จับอะไรหรอ อ๋อ หมายเลข 18 ครับ อ่ะแล้วก็ต่อกันเลยนะครับกับหมายเลขต่อไป ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง ยังเลย หมายเลข 42 ครับ42แล้วก็ต่อกันด้วยหมายเลข 49 ท่านไหนใกล้แล้วบ้าง ยังนะยัง ต่อกันด้วยหมายเลข 71 ครับ ตามมาด้วย 73ฮะ ได้แล้วต้องพูดว่า
บิงโก้
อะไร ไม่รู้งั้นทวนไม่ได้แล้วแหละเร็วเร็วเร็วอะไรนะไม่ใช่ อะไร
dtac
ไม่ใช่หันไปถามดีๆอ่ะใครได้ยกมือก่อนได้เลย อะไรพูดว่า ไม่ใช่อะไร เอาเร็วเร็วเร็ว ใช่แล้วบิงโก dtac โจ๊ะ ยินดีด้วยและนี่คือผู้โชคดีในรอบนี้นะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยถ่ายรูปทั้ง3ท่านเลย อะไรนะ ไม่ยอมก็เธอจำไม่ได้อ่ะเราย้ำกับเธอแล้วว่าประโยคนี้สำคัญมากเป็นชื่องานของเราเลย งั้นเราถ่ายรูปกับเราละกัน เขาบอกไม่เอา นี่ถ่ายรูปกับสาวสวย3ท่านนี้ก็ได้เอาเปล่า นี่นางแบบระดับอินเตอร์นะสแตมป์ด้านนี้เลยครับอันนี้ผู้ชายช่างกด คนนี้เลยสแตมป์แล้วมันลบ เธออยากให้มันลบเหรอ เราใช้เป็นปั๊มเอาครับเพราะว่าสแตมป์แล้วมันลบนะครับผมใช้ปั๊มเอา ผู้ชนะเข้ามาเลยครับอยู่ไหนเอ่ย เข้ามาแล้ว ทีนี้เอาท่านไหนเลือกได้เลยครับเดี๋ยวเอา3ท่านพร้อมกัน เอา3พร้อมกันนะครับเชิญเลย